สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพาเฮ็ดดอกแก้วกัลยาเนาะค่ะ ริบบิ้นเบอร์สอง ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนเนาะค่ะ ใช้ทั้งหมดสี่เส้นพับครึ่งเนาะค่ะ พับครึ่งนี่เนาะค่ะ หลังจากพับครึ่งแล้วเรามาทำฐาน สี่ กันเนาะค่ะ ฐานสี่ นี่เนาะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนี่เนาะค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ หลอดเส้นที่หนึ่ง เอามาคล้องเส้นที่สาม ก็จะได้ฐานสี่เนาะค่ะ ฐานสี่ ได้ฐานสี่แล้ว เหรียญมาวางเลยเหรียญมาวาง เสร็จแล้ว ให้พับทั้งสองเส้นเลยเนาะค่ะ พับทั้งสองเส้น พับขึ้นไปเลย พับ ทั้งสี่มุม พับ พับทั้งสองเส้น ทั้งสี่มุมเนาะค่ะ เส้นสุดท้าย ความเส้นที่สาม แล้วก็ ไปสอดลอดเส้นที่หนึ่งเนาะค่ะ นี่ พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้าน จับสองเส้นคือเราจ้ะ จับสองเส้น ไปสอดลอดนี่เนาะค่ะ เฮ็ดคือกันทั้งสี่เส้นเลยเด้อค่ะ ทั้งสี่เส้นเลย สอดครบสี่เส้นแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้าน หลังจากกลับด้านแล้ว จับสองเส้นนะคะ บิดไปด้านหลัง บิดไปด้านหลัง และแกะเส้นบนนะคะ โค้งกลับขึ้นทางหลังสอดค่ะ สอด เส้นที่สองก็สอด พลิกกลับหลังสอดที่กันค่ะ เฮ็ดไปคือกันทั้งสี่เส้นเลยเด้อ พลิกไปด้านหลัง กะเส้นนี้กะพลิกไปด้านหลังสอด พลิกไปด้านหลังสอด เส้นสุดท้ายยกสองเส้นนี้ก่อนนะคะยกสองเส้นนี้ออกก่อน นี่ ยกขึ้นมาก่อน แล้วก็บิดคือกันนะคะ บิดคือกัน เรียบร้อย ต่อไปมาเฮ็ดเกสร จับคู่ใดขึ้นก่อนก็ได้เนาะค่ะ จับทีละคู่ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองกับทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามกับทับคู่ที่สอง คู่ที่สี่กับทับคู่ที่สาม ทับเสร็จแล้ว ใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ จับล็อกไว้เนาะค่ะ หมุน หมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบนะคะ หมุนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็ จับไว้ก่อนนี่นะคะ ใช้เส้นแรก จับบิดหงายขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็สอด สอดตรงนี้ แล้วก็ปล่อยเส้นที่สองออกมา นี่เนาะ จับเส้นที่สามมาสอด สอดหมุนมาเรื่อยๆ สอดเส้นหนึ่งปล่อยเส้นหนึ่งสอดเส้นหนึ่งปล่อยเส้นหนึ่งเนาะค่ะ ปล่อยอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็สอด ปล่อยอีกหนึ่งเส้นแล้วก็ สอด จนครบสี่เส้นนะคะปล่อยสี่ สอดสี่ ก็สิได้ลักษณะนี้เนาะค่ะ ดึงให้กระชับเลย นี่ ดึงกระชับ เสร็จแล้ว หมุน เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ หมุนหนึ่งรอบนี้นะคะหมุน หมุนตรงนี้ หมุน เสร็จแล้วที่นี่พลิก ไปด้านหลังนะคะพลิกไปด้านหลัง สอด สอด จับเส้นถัดมา พลิกไปด้านหลัง สอดขึ้นกันค่ะ ที่สาม เส้นที่สี่ สอดแบบเดียวกันเลยเถอะค่ะสี่เส้นเนี่ย เสร็จแล้ว ต่อไปสิมาเก็บตัวนี้เนาะค่ะ เก็บตัวนี้ บิดไปข้างหลังค่ะ บิดไปข้างหลัง แบบนี้ แล้วก็มาสอดเข้าตรงกลีบนี้ จากนั้น ให้ม้วน กลับไปด้านหลังนี่เนาะค่ะเห็นไหมมันเป็นกลีบกลวยขวำเนาะค่ะนี่ เนาะแล้วก็มาสอดหลอดตรงนี้ค่ะ สอดหลอดมาเลย สอดหลอดมานะคะ เอามุมตรงนี้ให้เขาลงมานี่เลยนะคะ นี่ เฮ็ดคือกันทั้งสี่อันเลยเด้อค่ะ ก็บิดกลวยคว่ำลง นี่ เฮ็ดคือกันทั้งสี่เสร็จเลย มันแน่นมันต้องใส่แหนบซอยเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าเราดันตะลิบินมันสิบ่ไป อืมมาสอดออก ตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ตัดนี่ทิ้งเลยนะคะ ทิ้งเลย เสร็จเรียบร้อยนี่ แก้วกัลยา คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ